สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี 2567 เวลา 15:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเขตวังทองหลางทรงร่วมงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี 2567 โดยมีนายเสลิมชัยกรมสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายคำพันธ์อัลลาวันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงส่งน้ำพระพุทธรูปประจำสถานเอกอัครราชทูต ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์จำนวน5รูปซึ่งนิมนต์มาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว3รูปและไทย2รูป จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วทรงร่วมพิธีบายศรีสู่พระขวัญโดยมีหมอพรอนุวงศ์สุริวงศ์เป็นผู้ประกอบพิธีบายศรีสู่พระขวัญอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาผู้เข้าร่วมในพิธีให้มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง การทำพิธีบายศรีสู่ขวัญชาวอีสานมีความเชื่อว่าเป็นการเชิญขวัญให้อยู่กับเนื้อกับตัวซึ่งนอกจากจะทำให้อยู่ดีมีสุขแล้วยังจะส่งเสริมให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง
พรอนุวงศ์สุริวงศ์เป็นผู้ประกอบพิธีบายศรีสู่พระขวัญอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาผู้เข้าร่วมในพิธีให้มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง
มีสติไม่ประมาท จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงและการขับร้องเพลงของนักแสดงทั้งชาวไทยและชาวลาวอาทิ การแสดงกายกรรมห่วงเหล็ก
การทำกับตัว
การแสดงฟ้อนหมู่ชีวิตใหม่ชาวม้งการขับร้องเพลงบ้านเกิดเราการขับร้องเพลงยามแลงบ้านเฮาการแสดงฟ้อนสาวพวนม่วนชื่นการแสดงกายกรรมเลื่อนลอยเตะขามเตะชามการฟ้อนรำและขับร้องหมู่เพลงแววคำทูลลาว
ซึ่งนอกจากจะ
โอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 คณะนักร้องขับร้องเพลงถวายพระพรทรงตัดเค้กแล้วพระราชทานแก่ผู้ร่วมงาน งานบุญสงกรานต์ปีใหม่สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเชื่อมสัมพันธ์อันดีของสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีกทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐบาลภาคธุรกิจและประชาชนและยังเป็นการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามร่วมกันด้วย วันนี้เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ ทรงเปิดการประชุมวิชาการ 40 ปีราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย จัดขึ้นหัวข้อ The Essence of Internal Medicine เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีแพทย์สาขาต่างๆ เภสัชกร พยาบาล บุคลากรด้านสาธารณสุข นักศึกษาแพทย์ และแพทย์ใช้ทุน ร่วมประชุมกว่า 2,800 คน โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่อายุรแพทย์อาวุโส 8 คน ที่ได้รับรางวัลผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดชีวิต เพื่อประกาศเกียรติคุณในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพด้านอายุรกรรมมาอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะ เสียสละ และเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพด้านอายุรกรรม และพระราชทานเกียรติบัตรแก่ปูชนียาจารย์อายุรแพทย์ 14 คน จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมความสำคัญว่าอายุรแพทย์เป็นแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยทั้งในระดับพื้นฐานทั่วไป และลึกลงไปในศาสตร์ย่อยต่างๆ ความก้าวหน้าทางการวิจัยและเทคโนโลยีที่มีอยู่ตลอดเวลา ช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสได้รับการดูแลรักษาที่ดีขึ้น รอดชีวิตมากขึ้น ผู้ป่วยโรคเรื้อรังมีชีวิตอยู่ร่วมกับโรคได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย อายุรแพทย์จึงเป็นหลักสำคัญประการหนึ่งของการสาธารณสุข งานสำคัญของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์คือการสร้างอายุรแพทย์ที่มีคุณภาพ ถ่ายทอดความรู้ที่ก้าวหน้าใช้ได้ผลจริง และเหมาะสมแก่ประชาชนชาวไทย สนับสนุนงานวิจัย รวมทั้งให้คำแนะนำเชิงนโยบายด้านสุขภาพที่สำคัญแก่ผู้บริหารและสังคมส่วนรวม ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยจัดการประชุมขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 เมษายน 2567 มีผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรแพทย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ร่วมปาฐกถาในหัวข้อสำคัญสำคัญเช่น เวชบำบัดวิกฤต อดีตปัจจุบันและอนาคต การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งทางด้านวิชาการและการใช้ชีวิตสู่อายุรแพทย์รุ่นใหม่ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการแพทย์ไทย นิทรรศการแสดงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมุ่งมั่นช่วยเหลือให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการทางด้านการแพทย์อย่างทั่วถึง การนำเสนอผลงานวิจัยของแพทย์ประจำบ้านในระดับต่างๆและการมอบรางวัลแก่ผู้ที่มีผลงานดีและดีเยี่ยม